ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเนก ChanneL นะครับ วันนี้นะฮะผมมี <coughs> เครื่องเสียงลำโพงนะครับมา ให้ดูนะครับ ก็เป็นตัวนี้เพิ่งซื้อมานะครับซื้อมาได้2 วันแล้วนะครับ ผมก็ได้ลองทดลองเล่นอะไรไปนิดหน่อยแล้วนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็จุดเด่นของคลิปนี้เลยก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ตัว เรียกอะไร power amp ปรับเสียงนะครับ ก็จะมีไมค์นะครับมีไมค์1 2นะครับไมค์ก็จะเข้าตัวนี้นะครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้อันนี้ก็จะเป็น สายเสียบโทรศัพท์นะครับอันนี้ก็จะเป็นออกเป็นของลำโพงนะครับไปเข้าสู่เครื่องขยายนะครับอันนี้ออกนะครับ ก็ด้านหลังก็จะต่อเข้าไปอย่างนี้เนาะ อันนี้ไปเลยขยายนะครับไปที่ขยายนะครับ แล้วก็แจ็คก็จะเป็นแจ็คดัดแปลงนะครับเป็นแจ็คดัดแปลงนะครับ แจ็คดัดแปลงนะครับก็จะ ไม่กี่บาทนะครับนะฮะแล้วก็เข้าขยายนะครับ ขยายตัวนี้นะครับ มันอาจจะไม่ตรงตามนี้นะครับ450 บาทนะครับอันนี้หลายปีแล้วนะฮะ อันนี้เพิ่งมาได้2 วันนะครับแต่ตัวนี้หลายปีแล้วนะฮะ ส่วนลำโพงนะครับ อันนี้ขยายตัวเดียวนะครับ ลำโพงนะครับก็จะเป็นตัวข้างบนนี้เป็น10 นิ้วนะครับแล้วก็ เล็กๆเล็กๆนะครับไม่รู้กี่นิ้วเหมือนกันนะ ข้างบนนี้จะเป็น10 นิ้วคู่นะครับคู่บนนะครับ10 นิ้วนะครับ ข้างล่างนะครับจะเป็น12 นิ้วนะครับ แต่ไอเสียงแหลมตัวนี้มันเสียนะครับเสียงแหลมตัวนี้มันเสีย ครับ2ตัวนี้มันเสียนะครับแต่ว่าดอกมันใช้ได้นะครับ เป็นกระแทกอย่างดีเลยนะครับ ก็ อันนี้ผมซื้อมามือสองนะมันอยู่ที่ 1,100ตัวนี้1,100ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวข้างบนนี้ก็ เป็น ยังไงอะ500นะครับคู่บนเนี่ย500นอนมือสอง ข้างล่างก็ 1,500นะครับ ก็รวมหมดเป็น เท่าไหร่500 2,000 3,000 4,000นะครับเครื่องเสียงราคา 4,000 บาทนะครับ อาจจะ 4,000 4,300 นิดๆนะรวมอะไรพวกสายนู่นนี่นั่นนะครับ ประมาณ 4,300 นะครับ 4,300 นะครับ แล้วก็จะมาลองฟังเสียงดูนะครับ ว่าราคา 4,300 เนี่ยมันจะดังแค่ไหนนะครับ ไล่เปิดก่อนครับ ไอ้ปลั๊กสามตาก็คือไฟตัวนี้นะฮะ ตัวนี้กับ1,900แหละช่วงงานอนุสาวรีย์ของจังหวัดหนองคายเขานะครับ ผมมาเทสเพลงก่อนนะฮะ โอเคครับ มาตัวบนไฟเข้านะครับต่อไปตัวล่างครับ ตัวล่างเร่งมากึ่งกลางเลยครับ แล้วก็ เร่งตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นไม้นะครับ สายไอหูนี้นะฮะ ตัวนี้เร่งมาขนาดนี้เลยครับ เร่งมาเกือบสุดเลยครับ ต่อเป็นตัวนี้ฮะ เดี๋ยวนะฮะ เพลงมันไม่ออกนะครับ ต้องไปที่ตัวนี้ฮะ โอเค ดูนะฮะพลังเสียงครับ อันนี้เป็นเสียงคนร้องอันนี้แหลมเบส นะฮะ จะปรับตัวนี้ดูฮะ ดังมากนะครับดังแบบสุดยอดเลย เดี๋ยวผมเร่งแหลมขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ปรับเบสให้หนักสักหน่อยหนึ่ง อันนี้เร่งระดับกลางนะครับส่วนตัวข้างบนนี้ เร่งให้อยู่ระดับ3นะครับ แค่3เองนะครับ ฟังนอกกัน เป็นไงฮะเสียงเบสแบบลอยมากเลยนะครับ แค่ราคา 4,300 นะครับรวมทั้งหมด ถ้าไปซื้อใหม่ผมไม่รู้นะไอ้ลำโพงคู่บนกับคู่ล่างเท่าไหร่ นะฮะ เสียงดังสุดยอดไหมครับ โอเคครับก็ต้องขอจบไปเท่านี้เนาะเราเปิดมากกว่านี้เดี๋ยวคนข้างบ้านเขาด่าเอา นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ